สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Eki The Station นะครับผมเรื่องย่อคือเป็นเกมที่เราจะต้องหาทางกลับบ้านออกจากสถานีรถไฟนี้นะครับผมเดี๋ยวเป็นไงไปดูกันครับ ไปเลยครับ เอาละต้องรีบแล้ว ก่อนที่จะพลาดรถไฟขบวนสุดท้ายโอเคครับอุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยกดชิปวิ่งได้นะเกมนี้ ครับ นี่รถไฟ รอฉันเล่นแน่ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับฉันด้วย อะไรวะ เหมือนต้องหาทางอื่นกลับบ้านแล้ว วิ่งตามได้ไหมไม่ได้นะ ตามรถไฟไม่ได้นะครับ เอานี่ติดรั้วนะ ป้ายอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะครับน่าจะเป็นป้ายสถานีนะ ดูฝั่งนี้ก่อนครับ มีอะไรไหม ฝั่งนี้ก็ดูไม่มีอะไรนะ มันไม่ให้ผมลงรางรถไฟนะครับ มันติด ตู้กดน้ำมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรนะครับ มันเดินแล้วอืดๆอุ้ย ใครเนี่ย Google นะครับ ฉันไม่พูด อ้าว ฉันไม่คุย เหรอ จุดๆโอเค ไม่คุยก็ไม่คุยครับไม่คุยกับเรานะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ล่ะ เฮ้ย ตู้โทรศัพท์ ถ้าฉันมีเหรียญเหลือเนี่ย ก็น่าจะโทรเรียกแท็กซี่ได้นะ อ๋อ หรือเราต้องหาเหรียญครับ ดูก่อน ดูตรงนี้ก่อน แต่เมื่อกี้เราวิ่งมาก็ไม่เจอเหรียญอะไรนะ บ้านนี้เข้าไม่ได้นะ อันเนี้ย เข้าไม่ได้นะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ ตกแมปอีกแล้วเหรอเฮ้ย อะไรเนี่ย คุณอยากจะกลับบ้าน แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ผ่านการโนคลิปกลับไปที่ The Bathroom นะ คล้ายๆ The Back Room หรือเปล่า ถึงเวลาสำรวจแล้ว เอ้า จบ มีฉากจบ 5 ฉากจบเลยนะครับเกมนี้ นี่จบแบบแรกเหรอเนี่ย วาร์ปมาที่ The Bathroom เอาใหม่ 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 โอเค โอเคครับ มันยังไม่ให้คุยโทรศัพท์นะผมว่าต้องไอ้นี่ก่อน ต้องไปให้ไอ้รถไฟมันวิ่งออกไปก่อนครับ รถไฟวิ่งออกไปนะ ปึ๊บ โอเคครับยังไงเราก็คงไม่ได้ขึ้นรถไฟ วิ่งมายังไงก็ออกพอดีนะวันนี้เขาจะคุยกับเรายัง จุดจุดจุด จุดจุดจุดโอเค ไม่คุยก็ไม่คุยนะ อันนี้มันให้เราไปเอาเหรียญแท็กซี่เหมือนเดิมใช่ไหม โอเคครับให้เราไปหาเหรียญนะ หาเหรียญมาขึ้นมาโทรเรียกรถแท็กซี่ครับ ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะเป็นทางแบบ โล่งๆนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีเหรียญให้ผมเก็บนะครับ ในสถานีมันไม่มีนะ ผมดูในนี้ก่อนเฮ้ยจักรยานเหรอ หรือว่ามีจักรยานเหลืออยู่ อะไรดำๆที่พื้น ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีเหรียญหน้าตาเหรียญโอ้มันติดเดินติดด้วยนะเข้าไม่ได้ ไม่รู้ถ้ามีเหรียญหน้าตาเหรียญจะเป็นยังไง เอาแล้วมันไปทางไหนได้บ้างเนี่ย หาเหรียญนะ โอ้ตัน มันต้องหาตามเครื่องพวกนี้หรือเปล่าครับ ถังขยะอะ ไม่มีนะทางนี้ไม่มี ดูฝั่งนี้กันครับ หรือเราต้องขอเหรียญกับอีผู้หญิงคนนี้ อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ยุ่งก็ได้ ไม่มีเหรียญนะ เฮ้ยนี่เหรียญ โอ้โชคดีจัง ต้องหาอีกสักเหรียญนะ อ้าว นี่ไงเจออีกเหรียญแล้ว เอาล่ะในที่สุดก็จะเรียกแท็กซี่ได้แล้วโอเค แท็กซี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ยุ่งนะเขากดอะไรอยู่ตรงนั้น โอเคในที่สุด เดี๋ยวแท็กซี่จะมานี่ในอีก 1-2 นาทีนะ คือยังไง แท็กซี่ ผมว่าอีผู้หญิงนั้นแม่งเป็นผีแน่เลยว่ะมันออกมาไล่ผมแน่ ผมหลบก่อน อยู่ไกลๆก่อน แล้วมีการจู๊ผีหรือเปล่า อะไรวะ หรือผมต้องโทรเร่งแท็กซี่นะ โทรเร่งแท็กซี่ได้ไหม โทรไม่ได้นะครับ ผมไม่อยากเข้าไปในสถานีแล้วอะผมว่าไอ้ในสถานีมันเป็นผีอะ ผู้หญิงนั่นน่ะมันพูดจาแปลกๆครับ ยืนหลบ จุกตู้โทรศัพท์แล้วกัน เฮ้ยมาแล้วครับแท็กซี่ นี่มาแล้วนะ ขับไปไหนอะอยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับโอเคขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย เอา เดี๋ยวจอดก่อน โอ้โหมันขับไปขึ้นหน้าสถานีนะ ยิงขึ้นก่อนละกูขึ้นแล้ว รอดไหม เฮ้ยรอดครับ จบปะจบไหมเกมนี้ จบ ก็คือ คุณกลับถึงบ้านสำเร็จนะ โอเคแค่นั่งทนฟังวิทยุน่าเบื่อน่าเบื่อบนแท็กซี่นะครับ ending 2/5 นะ คือเมื่อกี้ผมลงล่างใช่ไหมตกไปใน The Bathroom แล้วนั่งแท็กซี่กลับ เหลืออีก3 ending นะครับ ผมคิดว่า ending อีกอันหนึ่งเนี่ยคือนี่แน่เลยว่ะ คือต้องโดนผีฆ่าครับ ผมต้องโดนผีฆ่าต้องคุยกับอีผู้หญิงนี่แน่เลย เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะ คุยกับมันเรื่อยๆครับ คุยจนมันรำคาญนะ ผมไม่รู้กี่ทีอ่ะ4ทีพอไหมเมื่อกี้คุยทีแรกมันจุดๆใส่ผมนะคุยที2มันบอกอย่ามายุ่งนะคุยที3อาจจะฆ่าเลยครับ ลองคุยทีแรกสิ ไปไกลๆนะโอเคไปไกลก่อนไปไกลรอเทคมันหายครับรอเทคมันหายก่อน ผมไปคุยใหม่ เป็นผีจริงปะเนี่ย go away อีกรอบนะโอเคอันนี้ที่2นะทีที่2โอเคครับที่2แล้ว ผมลองให้โอกาสมัน10ทีนะถ้าไม่ใช่ผมจะไปทำอย่างอื่นนะผมคิดว่าอีกทางจบหนึ่งคือเดินออกไปตรงนู้นนะครับ ที3นะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนะมันเปลี่ยนคำพูดแล้วครับมันเปลี่ยนคำพูดมันเริ่มโมโหแล้ว เริ่มโมโหแล้วครับ นะผมลองไปคุยโทรศัพท์ก่อน ลองไปคุยโทรศัพท์ก่อนว่า ให้ หาเหรียญนะหาเหรียญโอเคถ้ามีเหรียญก็คงจะกลับบ้านได้โอเคครับแต่เราจะไม่กลับด้วยเหรียญแล้วครับเราจะ คุยนะ ทีที่4นะ โดนแน่ โกเวทีที่4ยัง มันยังนะครับ ทีที่ห้า กูว่าแล้ว บางครั้งผู้คนหรือผีวิญญาณโยไค ก็ไม่ชอบที่จะพูดคุย และก็จะโดนขัดขวางกับสิ่งที่ทำอยู่ กูว่าแล้วมึงเป็นผีแน่ๆ โอเคครับเหลืออีก2ฉากจบนะ ลองก่อน โอเคครับ ผมว่าทุกฉากจบเนี่ยต้องเริ่มด้วยการให้รถไฟมันออกไปก่อนนะ มันถึงจะเกิดขึ้นได้ครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้าไม่ไปคุยกับตู้โทรศัพท์เนี่ยเหรียญก็จะไม่เกิดใช่ไหม ตอนแรกผมจำได้ว่าผมเดินมาแล้ว มันไม่มีเหรียญ เนี่ยผมต้องไปคุยกับ ตู้โทรศัพท์ก่อนครับ อีเจนักเรียนนี่ปล่อยเลยนะ ไม่ต้องยุ่งกับมันละเราได้ฉากจบมันมาแล้วครับ คุยเสร็จปุ๊บ ก็จะมีไอ้นี่ออกมานะ มีเหรียญ เอ้าไม่มี คือผมเข้าใจผิด เอ้าโอ้โหเหรียญมันอยู่นี่เลยหรือเก็บปุ๊บโดนปั๊บเลยปะเนี่ย ทึบ โอ้ ไม่โดนนะไม่โดน ผมจะเก็บเหรียญไปทำไมเนี่ย เหรียญ ผมว่าเหรียญมันแรนดอมแน่เลยว่ะ มันแรนดอมครับผมเข้าใจผิดนะ วันนี้เหรียญอยู่บนถังขยะ โอเคครับ แต่ว่าเราไม่ไปนี่นะ เราจะไม่เรียกรถแท็กซี่นะครับจะกลับ ทางที่เราจากมานี่นะ กลับเลย มันพุ่งมาไวมาก บางทีการกลับโดยการเดินเนี่ยก็ไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะ ไม่เห็นหรือไงว่ามันดึกแค่ไหนแล้ว อ๋อโอเคครับ โอเคเดี๋ยวฉากจบสุดท้ายผมคิดไม่ออกนะผมหมดไอเดียแล้ว ฉากจบสุดท้ายเป็นไงนะครับ ไหนวะ ฉากจบสุดท้ายเหรอ จบสุดท้าย ผมว่ามันต้องมีอะไรที่ผมยังสำรวจไม่ครบครับ หรือว่าไอ้ผีผู้หญิงมันหาอะไรอยู่สักอย่างนี่แหละครับ แล้วเราต้องแบบนี่หรือเปล่า ช่วยเขานะ เขาได้จากไปอย่างสงบ เขาพยายามยืนซื้อตั๋วอยู่ครับตอนนี้ ยืนกดบัตรนะ เขายืนนานมากนะครับ ก็ไปขัดเขามากๆเขาโกรธเราอีกนะ มีอะไรไหม ดูไม่มีอะไรนะตรงนี้ ถังขยะก็ไม่มีอะไร กดน้ำได้ไหมน้ำก็กดไม่ได้นะ ดูไปดูตู้น้ำข้างนอกก่อน หรือหาอะไร ละเอียดอะไรแถวนี้มีไหม เห็นอะไรอะครับ ออฟฟิศมันปิดนะ หนังสือ แผนการเดินรถโอ้โหยุบยับ ไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้ กดน้ำ กดน้ำไม่ได้นะถังขยะ กดน้ำตัวเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ หมด หมด ตรงนี้ มีอะไรนะ อันนี้คือที่วาร์ปไป backroom เอ้ย bathroom ครับ มันต้องเกี่ยวอะไรกับไอ้จักรยานนี้แน่ๆไม่งั้นมันจะทำมาทำไมใช่ไหม มีอะไรหายในพงหญ้านี้หรือเปล่า ก็ดูไม่มีอะไรนะครับหรือผมต้อง เช็คตรงนี้ดีๆมันไม่เห็นผมเดินขึ้นไปด้วยนะ เนี่ยหัวมันติดนะครับ เนี่ยผมจะเดินขึ้นไปในอีกกระเบื้องตรงนี้มันเดินไม่ได้นะ มันคือที่จอดจักรยานจริงๆหรือเปล่าเนี่ย แล้วน้องเขาตามหาอะไรอะน้องนักเรียนอะ ผมลองคุยโทรศัพท์ดูก่อนแล้วกัน คือเราเรียกรถแท็กซี่ให้น้องครับโอเคเราหาเหรียญแล้วเรียกรถแท็กซี่ให้น้องเขาหรือเปล่า ถูกไหมเราไม่ต้องชิงขึ้นเรารอแป๊บหนึ่งแล้วน้องเขาอะอุ๊ยเจอเหรียญเลยครับ2อัน มันสุ่มเกิดจริงด้วยครับ โอเคเจอเหรียญเลยแล้วรถแท็กซี่มาแล้วเราค่อยเดินไปบอกน้องไงว่าเฮ้ยน้องน้องแท็กซี่มาแล้วอย่างนี้ ใช่ไหม โอเคนี่เราเรียกแท็กซี่แล้วครับรอแป๊บหนึ่ง รอเดี๋ยวรอแท็กซี่มาก่อนครับ มันจอดปุ๊บ เราก็เรียกน้องไง ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรครับ รอแท็กซี่นะ อยู่กับน้องเลย เขาไม่ทำอะไรหรอกครับเขาน่าจะแบบ ม่วนอยู่นะว่าเอ้ยกูกดบัตรไม่ได้ว่ะ มายุ่งกับกูอะไรอย่างงี้แล้วโมโหเขาก็ฆ่าเลยนะครับ แต่อยู่ห่างๆกันไว้ก่อนนะ เผื่อวิ่งหนีทัน ทันปะวะ นี่ก็ยังไม่มานะ มาไหมแท็กซี่ นี่ยังไม่มานะ พีค นี่มายัง ไม่มานะครับ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว แท็กซี่มาแล้วไป บอกน้องนะว่าแท็กซี่มาแล้ว นี่แท็กซี่มาแล้วโอเคครับ แต่เราไม่ขึ้นรถนะ เฮ้ยเราวิ่งได้นะเพิ่งลืมไปว่าวิ่งได้ อะไรอ่ะ เอ้าจบอีซินดูเหมือนว่าคุณไม่ได้อยากจะกลับบ้านนะ เพราะงั้นไม่ต้องห่วง ยังไงคุณก็อยู่ที่สถานีไปเลยแล้วกัน เอาก็คืออยู่เป็นเพื่อนกลายเป็นผีอยู่เป็นเพื่อนน้องเลยครับ ทีนี้ โอ้ครบทุกฉากจบแล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมสั้นๆนะ Eki The Station นะครับผมไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับไอฉากจบสุดท้ายนี่งงมากเลย